ถ้าคุณจำได้ ผมเคยไปยกพระพุทธรูปต่อหน้าหลวงปู่ศิลามาแล้ว เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นภาพที่ผมบันทึกไว้ ผมเคยยกพระพุทธรูปที่เป็นเนื้อโลหะ มีทั้งผมยกได้แบบง่ายดายและก็อยู่ๆนะครับจากพระที่เคยยกขึ้นก็ยกไม่ขึ้นซะอย่างนั้น และนั่นคือเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับตัวผมโดยตรง ไม่สามารถอธิบายให้ใครได้ฟังได้ครับ หลายคนเนี่ยก็มีคนที่เชื่อและไม่เชื่อ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้อยากให้ใครเชื่ออยู่แล้ว เอาเป็นว่าเรื่องจริงเนี่ยอยู่ในใจผมอยู่แล้ว นี่คือภาพมีพี่น้องนะครับมาต่อคิวนะครับในการรอยกพระเสี่ยงทายมากมาย ผมอยากให้คุณดูภาพนี้ครับแล้วลองตัดสินดูนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณเชื่อหรือไม่เชื่อครับ บอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับว่าพระสององค์นี้คือพระเสี่ยงทายนะครับทั้งสององค์เนี่ยนะครับทำด้วยโลหะ ผมเดานะครับน่าจะมีน้ำหนักราวๆองค์หนึ่งเนี่ยราวๆสามถึงห้ากิโล อันนี้ไม่แน่นอนนะครับ อันนี้ผมกะดูจากที่ผมเคยยก และก็คนที่มาเสี่ยงทายจำเป็นต้องใช้มือขวาในการยกพระพุทธรูปองค์หนึ่งแล้วก็ต้องใช้มือซ้ายนะครับในการยกพระที่เป็นเนื้อโลหะอีกองค์หนึ่งเอาตรงๆครับในความเป็นจริงถ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่มีกำลังจะสามารถยกพระองค์นี้ได้ แต่ต้องใช้กำลังต้องใช้แรงนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการเสี่ยงทายยกพระของแต่ละคนมีผลเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากพี่ผู้หญิงคนนี้นะฮะนี่ฮะพี่ผู้หญิงคนนี้จะทำการเสี่ยงทายยกพระครับมาดูการยกพระครั้งแรกของพี่เขาครับเอาละเริ่มจากการอธิษฐานนะครับยกพระครั้งแรกเขาขอให้ยกพระขึ้นหรือไม่ขึ้นผมก็ไม่แน่ใจนะฮะลองดูครับ ครั้งนี้ยกขึ้นสองมือสังเกตนะฮะยกขึ้นทั้งสองมือ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับครั้งแรกเนี่ยยกขึ้นทั้งสองมือนะครับแล้วมาดูครั้งต่อไปครับยกพระครั้งแรกขึ้นไปแล้วครั้งต่อไปยกขึ้นหรือไม่ขึ้นครับมาดูกันดูนะฮะจากสีหน้าพี่สาวคนนี้เธอพยายามจะยกครับแต่ยกพระไม่ขึ้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเธอภาวนานะครับในใจเธอคิดอะไรแต่ครั้งที่สองพี่เขายกไม่ขึ้นครับนี่คือเรื่องแปลกมากสำหรับผมถ้าไม่ได้ไปยกเองไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นไม่สามารถมีใครให้คำตอบให้คุณได้ดีที่สุดเท่าตัวคุณเองครับอ่ะมาดูคนต่อไปกันครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูกันที่พี่คนต่อไปนะครับที่มายกพระเสี่ยงทายครับเป็นพี่ผู้ชายคนนี้นะฮะค่อนข้างร่างกายเนี่ยนะครับค่อนข้างสันสันทัดนะครับท่าทางธรรมะทแมนพี่เขาก็พนมมือกำลังอธิษฐานภาวนาขออะไรบางอย่าง และเขาก็ยกพระเสี่ยงทายครับครั้งแรกนะครับยกพระเสี่ยงทายขึ้นนะครับแต่สังเกตนะฮะเขาไม่ได้ยกขึ้นจนลอยเหนือศีรษะเหนือไหล่ยกขึ้นเนี่ยนะครับโดยใช้แรงประมาณหนึ่งนะครับขึ้นมาบริเวณอกน่าจะหมดแรงวางพระลงไปครั้งแรกสรุปยกได้ครับแต่สังเกตว่าใช้แรงนะฮะมาครั้งที่สองนะครับเขาอธิษฐานจิตต่อซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าเขาอธิษฐานอะไรครั้งที่สองครับสังเกตยกนี่นะฮะคุณดูนะครับยกครั้งที่สองผมเห็นขาด้านหลังเขาขยับเลยถ้าคุณสังเกตดีๆขาด้านหลังเนี่ยนะครับเขาใช้แรงไปถึงขาเลยนะครับแล้วโน้มตัวข้างหน้าในการยกและยกไม่ขึ้นนี่คือครั้งที่สองนะครับที่พี่คนนี้ยกสังเกตนะครับครั้งแรกยกขึ้นระดับเหนืออกเลยแต่ครั้งที่สองยกไม่ขึ้นนี่คือใช้แรงทั้งตัวมาที่ครั้งที่สามเขาอธิษฐานยกมือพนมแล้วก็อธิษฐานข้างในมาดูครับว่าครั้งที่สามพี่ผู้ชายคนนี้ยกขึ้นไหม ไม่ขึ้นไม่ขึ้นจากพื้นเลยย้ำนะครับย้อนไปดูอีกทีนึงนะฮะไม่ขึ้นนี่คือไม่ขยับขึ้นจากพื้นเลยดูนะฮะโน้มตัวแกโน้มตัวขึ้นนะครับในการยกแบบฮึดฮึดฮึดทีละครั้งด้วยแล้วไม่ขึ้นจากพื้นเลยนี่คือเรื่องที่แปลกมากครั้งแรกยกขึ้นครั้งที่สองและครั้งที่สามยกไม่ขึ้นผมเองก็ไม่สามารถตัดสินได้นะครับว่าเหตุการณ์นี้คืออะไรมาดูฮะครั้งสุดท้ายของคนนี้นะฮะพี่ผู้ชายคนนี้นะครับอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สี่และยกขึ้นคุณเฮ้ยแป๊บนึงฮะแล้วเขายกขึ้นแปลกมากครับในขณะที่สองครั้งที่สามเขายกไม่ขึ้นและครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่าเขาอธิษฐานอะไรนะครับแต่ครั้งสุดท้ายเขายกขึ้นฮะและนี่คือเรื่องที่แปลกมากและผมคาใจนะครับว่าทำไมการอธิษฐานในแต่ละครั้งในการยกแต่ละครั้งบางครั้งขึ้นบางครั้งไม่ขึ้นและนี่คือเหตุผลนะครับที่คุณจะต้องไปหาคำตอบด้วยตัวคุณเองมาฮะแล้วมาที่คนต่อไปนะครับพี่เสื้อขาวคนนี้นะครับพี่ผู้ชายคนนี้ค่อนข้างจะตัวเล็กอาจจะไม่ได้เขาเรียกมีกล้ามเนื้อเยอะเหมือนพี่คนก่อนหน้านี้แต่ผมเชื่อว่าพี่คนนี้ก็น่าจะยกขึ้นนะเอาละแต่ต้องใช้แรงเยอะหน่อยแต่ผมเชื่อว่าเขาน่ายกขึ้นและนี่คือการยกพระเสี่ยงทายครั้งแรกของพี่เสื้อขาวคนนี้ครับครั้งแรกยกขึ้นนะฮะคุณสังเกตยกขึ้นแต่ใช้กำลังเยอะพอสมควรและยกขึ้นลอยจากพื้นแค่นิดเดียวแต่ยกขึ้นไม่เยอะมากครับและครั้งที่สองเขาก็ยกมือพนมมือนะครับและเขาก็อธิษฐานในใจซึ่งเราก็ไม่รู้เขาอธิษฐานอะไรแต่มาดูครับการยกพระครั้งที่สองเป็นไงมาดูครับเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะฮะว่าพี่ผู้ชายคนนี้นะครับเขายกไปสองครั้งแล้วก็ยกนะครับลอยสูงจากพื้นนะครับแค่นิดเดียวนี่คือแปลกมากผลของการยกแตกต่างกันหมดเลยบางคนยกไม่ขึ้นแต่ขนาดพี่ตัวเล็กแค่นี้นะครับเขายังยกลอยจากพื้นเลยสรุปครับพี่เสื้อขาวคนนี้นะครับยกพระขึ้นแต่ยกได้ไม่สูงมากนะครับนี่นะฮะผมถ่ายให้เห็นเรียงคนไปเลยคนต่อมาคือพี่เสื้อขาวคนนี้ครับเราขออนุญาตถ่ายทำมาให้คุณได้เห็นนะครับก่อนอื่นพี่เขาก็ภาวนาในจิตใจนะครับยกมือขึ้นพนมมือพี่คนนี้นะครับดูร่างกายสันทัดเอาตรงๆผมเชื่อว่าพี่ก็ต้องยกได้เขาบอกว่าเป็นผู้ชายร่างสันทัดดูแข็งแรงมาฮะครั้งแรกของเขาในการยกพระเสี่ยงทายครับยกขึ้นเหนือหัวนี่เลยยกขึ้นได้เหนือศีรษะเลยขออีกทีนึงฮะยกขึ้นแล้วลอยเหนือศีรษะเลยเห็นนะฮะท้ายเห็นแบบนี้เลยนี่คือต้องยกขึ้นร่างกายนะครับดูทะมัดทะแมงสันทัดผมเครื่องยกขึ้นอยู่แล้วและครั้งต่อมาของเขาครั้งแรกยกขึ้นไปแล้วมาดูครั้งที่สองนะครับเมื่อกี้ยกแบบลอยสูงเหนือหัวเลยมาดูครั้งต่อมาที่เขาภาวนาครับดูนะฮะพี่ผู้ชายคนแรกที่ยกได้และเขาใช้แรงกันที่แขนนะครับใช้แขนเกร็งเลยยกขึ้นไหมไม่ขึ้นนะพี่น้องครับย้อนดูอีกทีฮะครั้งที่สองเนี่ยในขณะที่ครั้งแรกยกขึ้นครั้งที่สองนะครับเราจะเห็นเส้นเลือดที่แขนเขาเกร็งเลยแต่เขายกไม่ขึ้นฮะพี่น้องครับนี่ฮะเขามีการกราบไปที่พระนะครับแล้วก็น่าจะมีการยกอีกครั้งหนึ่งมาดูครับและครั้งสุดท้ายยกขึ้นพี่น้องครับและยกขึ้นแบบลอยขึ้นเหนือศีรษะเลยแปลกมากครับผมยืนถ่ายทำกับน้องๆทีมงานตรงนั้นนะครับยังไม่เชื่อเลยครั้งแรกยกขึ้นเหนือศีรษะยกพระลอยเหนือศีรษะได้เลยครั้งที่สองยกไม่ขึ้นเห็นเส้นเลือดเขาเกร็งพยายามยกแต่ยกไม่ขึ้นและครั้งที่สามยกเลยเหนือศีรษะได้เลยนี่คือความแปลกมากและผมอยากให้ดูนะครับคนสุดท้ายคนนี้ผมอยากให้ดูที่น้องเด็กอ้วนคนนี้นะฮะนี่คือทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากๆและผมอยากจะเอาคลิปนี้มาให้พี่น้องได้ดูกันไม่มีการเตรียมผมไม่รู้จักเจ้าหนูคนนี้และผมไม่รู้จักใครทั้งสิ้นผมแค่ บันทึกภาพนี้มาให้พี่น้องได้ดูและพี่น้องได้ใช้วิจารณญาณในการตัดสินด้วยตัวคุณเองครับนี่นะฮะเจ้าหนูอ้วนคนนี้กำลังไหว้และภาวนาเขาน่าจะมากับครอบครัวคุณแม่ของเขาจากนั้นนะครับแกก็ยกมือพนมดูนะฮะดูที่เจ้าหมูคนนี้ยกยกยกแล้วยกขึ้นเหนือไหล่คุณดูนะฮะเด็กคนนี้ยกขึ้นเหนือศีรษะเหนือไหล่เลยทีเดียวทั้งที่เป็นเด็กตัวนิดเดียวเป็นเด็กอ้วนแล้วยกขึ้นขนาดผู้ใหญ่เนี่ยนะครับร่างกายกำยำยังยกไม่ขึ้นเจ้าตัวเล็กเด็กอ้วนคนนี้นะยกเหนือศีรษะของเขาเลยมาดูครั้งต่อมาดูนะฮะผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายคนนี้ต้องจิตใจบริสุทธิ์มากๆและผมเชื่อว่าความขาวบริสุทธิ์ของเขาจะไม่มีการมาเมคอะไรแน่นอนและดูครั้งที่สองครับพระที่หนักขนาดนี้ยกขึ้นไหมขึ้นไหมลูกนิดนึงขึ้นนะครับแต่ไม่ขึ้นเท่าครั้งแรกไม่ลอยสุดเท่าครั้งแรกนี่คือภาพเหตุการณ์ที่ผมประหลาดใจมากคุณดูก่อนหน้านี้นะครับพี่ผู้ชายที่ร่างกายสันทัดยกไม่ขึ้นพี่ผู้ชายอีกคนนึงก็ยกไม่ขึ้นพี่ผู้หญิงคนนึงมีทั้งยกขึ้นและยกไม่ขึ้นแต่เด็กอ้วนคนนี้ยกขึ้นทั้งสองครั้งครับคุณผู้ชมนี่คือเรื่องที่ผมประหลาดใจมากๆและนี่นะฮะคือการยกพระเสี่ยงทายนะครับที่วัดพระธาตุหมื่นหินผมเองนะครับเคยได้มีโอกาสไปยกต่อหน้าหลวงปู่พระมหาศิลามาแล้วสำหรับผมผมไม่สามารถให้คำตอบอะไรคุณได้ในใจผมมีคำตอบนั้นดีอยู่แล้วผมไม่จำเป็นให้คุณมาเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับแต่ผมอยากให้คุณได้เห็นคลิปวิดีโอตัวนี้และให้คุณได้ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับว่าทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายกำยำทั้งผู้ชายตัวเล็กและน้องเด็กอ้วนคนนี้ทุกคนนะครับสามารถยกพระขึ้นและยกพระไม่ขึ้นแตกต่างกันออกไปแปลกประหลาดมากและนี่คือสิ่งที่ไม่สามารถให้คำตอบไม่สามารถบรรยายด้วยตรรกะอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะลองสิ่งนี้ด้วยตัวคุณเองนะครับไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินหน้ากุฏิของหลวงปู่พระมหาศิลาจะมีพระเสี่ยงทายสององค์นี้ให้คุณได้ยกเสี่ยงทายแต่ผมย้ำนะครับจะภาวนาขออะไรก็ตามขอให้คุณเป็นคนกตัญญูขอให้คุณเป็นคนซื่อสัตย์ขอให้คุณเป็นคนทำมาหากินเมื่อคุณมีศีลมีธรรมอันประเสริฐนะครับคุณจะยกพระเสี่ยงทายครั้งไหนสิ่งที่คุณขอก็จะสำเร็จอย่างแน่นอนครับยังไงนะครับขออนุโมทนาร่วมกับทุกคนนะครับที่ไปร่วมบุญที่วัดพระธาตุหมื่นหินและที่ธรรมอุทยานของหลวงปู่พระมหาศิลาครับผมขอให้ทุกคนที่ภาวนาอธิษฐานเรื่องอะไรก็ตามขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านความยากลำบากในชีวิตขอทุกคนพบแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยครับอนุโมทนาสาธุร่วมกับทุกคนด้วยครับทุกอย่างที่บันทึกในคลิปคลิปนี้นะครับผมสาบานได้ว่าไม่มีการเมคไม่ได้มีการมาสร้างแต่งแต้มสีสันทุกอย่างนี่คือการบันทึกจากเรื่องจริงจากเหตุการณ์จริงทุกประการครับและสุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีวิจารณญาณในการรับชมลองตัดสินดูครับว่าสิ่งที่คุณเห็นนี้คุณเชื่อหรือไม่สาธุครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า